สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเฟอร์บี้นะคะในอีเวนต์พิเศษนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะสำหรับภารกิจแรกนะคะที่เฟอร์บี้ต้องไปทำนะคะ ก็คือไปรายงานเรื่องการทดลองกับ emit ค่ะ เราต้องไปที่สวนแมกโนเลียนะคะ เพื่อไปรายงานให้ emit ทราบนะคะ เกี่ยวกับการทดลองเดินทางข้ามเวลานะคะ โอเค เราไปกันเลยละกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วอะไปแล้วจะเจอ emit ไหมอะมันเย็นมากแล้วนะคะ แต่ก็ไปเหอะ มาถึงที่สวนดอกแมกโนเลียแล้วนะคะ จะเจอ emit ไหมไปดูกัน แต่ตอนนี้เฟอร์บี้หิวด้วย โอเค ไปหาอะไรกินก่อนละกัน โธ่ร้านปิดอ่ะ อดเลย ปิ้งย่าง ให้เฟอร์บี้ทานอาหารก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกับ emit นะ emit มาหรือยังเอ่ย นี่ไง emit มาแล้วนะคะ นั่งคุยกับคนอื่นอยู่นะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาน่าจะรอเฟอร์บี้อยู่แล้ว ใกล้เสร็จหรือยังจ๊ะเฟอร์บี้ โอ้โห จานเบ้อเร่อเลยนะคะ กินก่อนเลยจ้ะ ที่เหลือเราก็เก็บนะคะ โอเค เรียบร้อย มาเฟอร์บี้มาคุยกับ emit นะคะ มารายงานเรื่องการทดลองค่ะ ฉันทดลองเรียบร้อยแล้วนะ มันสุดยอดมากเลยอะ คุณเก่งมากเลยครับ โอ้โห emit นะคะได้บอกให้เฟอร์บี้นะคะ กลับไปส่งอีเมลนะคะ ย้อนเวลากลับไปนะคะ เพื่อหาคำตอบว่าทำไมถึงเกิดการโจรกรรมนี้ขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเฟอร์บี้ต้องกลับไปทำที่บ้านนะคะ คุณเข้าใจใช่ไหมครับที่ผมบอก เฟอร์บี้ก็บอก เออจะพยายามเข้าใจค่ะ มันไม่น่ายากเลยนะคะ แต่คุณจะไม่เล่นเกมกับฉันสักหน่อยเลยเหรอ ไม่ได้หรอกครับ ผมต้องไปครับ มีคนให้ผมติดต่ออีกหลายคนครับ
Swarspa Jean
อย่าลืมพกเกลือไปด้วยนะคะ
Senze.
<laughs> โอเค นี่น่าจะมีคนมาคุยกับ emit ต่อแล้วนะคะ งั้นเราก็กลับดีกว่าค่ะ ไปทำภารกิจที่บ้านเราต่อดีกว่า โอเค
Gaba Gaba Pomerag
โชคดีนะจ๊ะเธอ
Rebo.
ตอนนี้เฟอร์บี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เขาก็จะรีบเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะ ส่วนอาหารที่เราทำเมื่อกี้เราก็เก็บใส่ตู้เย็นซะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้นะคะ จัดการเรื่องส่งอีเมลข้ามเวลาเลยค่ะ ส่งไปเลยจ้า ก็น่าจะไม่ยากนะคะ แค่ส่งอีเมลเอง แต่ทำไมนานจัง <laughs> ต้องละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดได้นะคะ มันเป็นการข้ามเวลานะคะ มันไม่ใช่เวลาณปัจจุบัน
Ah. Ah.
อ้าหลายรอบมากเลยเธอ เสร็จหรือยัง โอเค ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปรับจดหมายของขโมยจากตู้จดหมาย อุ้ยมีจดหมายตอบกลับด้วยอ่ะ ไหนดูซิ เก็บจดหมายของขโมย เป็นยังไงนะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็อ่านจดหมายเลยนะ ผลปรากฏว่าโจรแค่เป็นแฟนตัวยงของโลกปัจจุบันที่พยายามจะเก็บรักษาสิ่งของต่างๆจากอดีตให้อยู่สืบต่อไปถึงอนาคต แปลว่าโจรเป็นคนดี <laughs> โอเค เราทำภารกิจแรกสำเร็จไปแล้วนะคะ ตกลงไปดูรางวัลกันก่อนละกัน อ่า ได้อะไรเอ่ย เป็นเค้กเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ birthday cake นะ ซึ่งเพมมี่ไม่แน่ใจว่ามันจะทำยังไงนะ ต่อไปนะคะ เป็นพื้นสำหรับเต้นนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับ skill ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็น้ำยาสุขอนามัยทันทีค่ะ ดีมากเลย แล้วก็ได้รับเงิน ห้าร้อย ซิมโมริออนนะคะ ก็ได้รับเรียบร้อยไปแล้วค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ อันที่สองเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจนี้ง่ายมากเลย คุณโจรคนนี้เป็นคนดีมากเลยนะเนี่ย โอเค ขโมยที่ดี โจรมีเจตนาดีนะคะ แต่ใช้วิธีการที่ผิด ในฐานะแฟนตัวยงของกาลเวลา เขาน่าจะอยากขโมยสมบัติจากอดีต มาเก็บไว้ในปัจจุบัน เพื่อที่มันจะได้อยู่ต่อไปในอนาคตนะคะ และอยู่ตลอดกาลในที่สุดนะคะ โอเค บอกเจตนาที่แท้จริงของขโมยกับ emit เอ้า ต้องกลับไปที่สวนดอกแมกโนเลียอีกแล้วเหรอ แต่ตอนนี้มันดึกมากแล้วนะ สี่ทุ่มแล้วอะโอเค งั้นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้ให้เฟอร์บี้พักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ไปนอนเลยจ้า ไม่ต้องดูแล้วทีวีไป เก็บแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้นะเธอ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีห้านะคะ เฟอร์บี้ตื่นแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่เอมี่ก็ให้มาทำสวนก่อนแล้วกันนะคะ เก็บกล้วยกะ <laughs> เก็บกล้วยขายค่ะ โอเค ต่อไปก็มาส่องหากบนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ กบลายทางสีม่วง ได้ของแพงไหม สิบเหรียญ <laughs> อันนี้สามารถผสมพันธุ์กันได้ไหม เออ ผสมพันธุ์ดูก่อนละกันนะ ได้กบบัวพาดลายนะคะ สิบเหรียญ <laughs> โอเค ต่อมาก็ขุดแร่เลยนะคะ มา ได้อะไร ได้ทับทิมหนึ่งอัน โอเค ยังไม่หกโมงเลยอะ มา ผลิตไวน์สักหน่อยละกัน คือยังไม่อยากรีบไปหา emit นะ เพราะมันยังเช้าอยู่นะคะ โอ้ วันนี้เป็นวันจับฉลากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้เฟอร์บี้ซื้อสลากไว้นะคะ มา แต่ก่อนซื้อสลากเราผลิตไวน์ก่อนดีกว่า โอเคเรียบร้อยค่ะ ไวน์องุ่น รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติปกติค่ะ <laughs> เก็บไปเลย บ่มไว้นะคะ ซื้อสลากกินแบ่งนะคะ เผื่อจะรวยค่ะ <laughs> แต่ซื้อมายังไม่เคยถูกรางวัลเลยนะคะ เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อย อ้าว เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> มาถึงแล้วนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ สวนดอกแมกโนเลีย และ emit ก็ยังไม่มาค่ะ โอ้ ร้านค้าเปิดแล้ว คุณลุงคะ ขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ เอาขมๆเลยนะคะ
Nabe.
Sinaka Dunba.
ได้เลยจ้ะหนู
Boy Schmezel.
ห้าเหรียญนะคะ เรียบร้อย ดื่มเลยจ้า emit มาแล้วนะคะพี่เอมี่ให้เฟอร์บี้เดินมาหา emit อ้าวผู้ชายคนนี้เป็นใครทำไมอ่ะ เออ ต้องให้เฟอร์บี้นั่งสิ เฟอร์บี้ผู้หญิงนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ บอกเจตนาที่แท้จริงของขโมยแล้วกันนะคะ emit emit จะเล่นกับฉันไหม ไม่เล่น คุยกับ emit ก่อนสิเฟอร์บี้จะมาเล่นอะไรตอนนี้ เป็นไงครับคุณ จดหมายว่าไงมั่ง
Flish?
ขโมยเขาเป็นคนดีนะคะ เขาจะต้องการเก็บของไว้เพื่ออนาคตค่ะ ว้าว
Wena. Kissinois.
เฮ้ย emit จะไปแล้วเหรอ
Hobby.
เขาบอกว่าเอ่ยคำลากับ emit นะคะ แปลว่า emit ต้องไปแล้วเหรอ เราทำภารกิจให้เขาเสร็จแล้วเหรอ โอ้ ปริศนาถูกคลี่คลายแล้วนะคะ โจรก็ถูกจับกุมแล้ว แต่ไม่ได้ถูกจับได้ แต่ถูกเปิดโปง จริงๆแล้วใครเป็นโจรกันแน่นะคะ บางทีอาจเป็นคำถามสำหรับวันอื่นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลาอันแสนหวานกับ emit แล้วนะคะ เลือก say goodbye บน emit นะคะ โอ้โห เราต้องไปแล้วหรอ ถ้าต้องการเจอกับ emit อีกนะคะ ก็สามารถมาที่สวนแมกโนเลียได้ หรือว่าเลือกโหมดโซเชียลบนโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เชิญ emit มาได้นะ อ๋อ โอเค งั้นเราเอ่ยคำอำลาเลยแล้วกันนะคะ ภารกิจเสร็จแล้ว
Franj. Doba.
emit ลาก่อนนะ คุณต้องไปเที่ยวบ้านฉันนะ โอเคค่ะ กิจกรรมเสร็จสมบูรณ์นะคะ โจรมีเจตนาดีแต่ใช้วิธีที่ผิดนะคะ ในฐานะแฟนตัวยงของกาลเวลา เขาน่าจะอยากยกทุกอย่างจากอดีตมาเก็บรักษาไว้ในปัจจุบัน แล้วอย่างนี้ใครจะว่าโจรลงล่ะ เออ ก็จริงนะคะ โอเค เราก็ตอบตกลงนะคะ แล้วก็ไปรับรางวัลกันเลยค่ะ กดรับเลยจ้า มีน้ำยาสร้างความกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า point ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ แลกของรางวัลได้ แล้วก็น้ำยาสร้างความสุขค่ะ โอเค ก็ได้รางวัลครบหมดแล้วนะคะ กิจกรรมเสร็จสมบูรณ์ค่ะ คุณทำภารกิจในกิจกรรมวันวานยังหวานอยู่สำเร็จหมดแล้วนะคะ โอเค ก็สนุกมากนะคะ ก็สนุกดีค่ะ แบบถ้ามีกิจกรรมอย่างนี้มาบ่อยๆก็ดีนะ เดี๋ยวก่อน emit จะไปแล้วว่ะ เออ ขอให้ไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมอ่ะ ไปสิ ไปสิ เฟอร์บี้ตามไปสิ เดี๋ยวไม่ทัน เร็วๆ <laughs> emit อย่าเพิ่งไป เดี๋ยว อ้าว emit ไปเลยเหรอ emit ไปเที่ยวด้วยกันไหม เออ จะดีเหรอครับ ผมยังมีงานอื่นอยู่อีกนะ ไปเที่ยวบ้านฉันก็ได้ ได้เหรอครับ
Dag.
น่าสนใจนะเนี่ย
Ira.
เราลองชวน emit ไปบ้านไหมคะ จะไปได้ไหมอะ อ๋อ หรือว่าไปเที่ยวก่อนดี แต่ในนี้มันไม่ขึ้นน่ะ มันไม่ขึ้นเลยอะว่ามี emit ด้วยอะ เอาไงอะจีบได้ไหมโอเคลองจีบดูไหมคะ emit ฉันขอจีบคุณได้ไหม จะดีเหรอครับผมเป็นตำรวจกันเวลานะ คุณจะมีจีบผมมั่วซั่วไม่ได้นะ
Kanumi, Burgle Nisoda Sabaran?
ทำไมจะจีบไม่ได้คะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยรู้ไหมขอถ่ายรูปกับ emit หน่อยดีกว่า ถ่ายรูปกับโอ๊ยถ่ายรูปกับ emit ก็ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ เราจะไม่เจอ emit อีกแล้วหรอ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะเนี่ยมีสอนศิลปะต่อ <laughs> เกี่ยวเหรอคะ <laughs> โอเคเราก็คงต้องจาก emit ไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ภารกิจของเฟอร์บี้ก็จบแล้วค่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเฟอร์บี้กันดีกว่าไปดูของรางวัลดีกว่านะคะพี่ไม่อยากรู้ว่าเค้กเซอร์ไพรส์นั้นทำอะไรได้บ้างนะคะไปกลับบ้านจ้า เค้กเซอร์ไพรส์นะคะราคาตั้งแปดร้อยเหรียญแน่ เออพี่เอมี่ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะเอาไปไว้นอกบ้านแล้วกันนะคะ โอเค เค้กที่ทำยังไงบ้างอ๋อ คือกินได้หรอ หยิบหนึ่งชิ้นเพิ่มเทียนวันเกิด Hide in cake ก็คือซ่อนในตัวเค้กได้นะคะแล้วเราจะซ่อนใครเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะคะ
Ah.
นี่ไง นี่ไงซ่อนเข้าไปแล้ว <laughs> แล้วจะเซอร์ไพรส์ใครก่อนเดี๋ยวไหนลองกดเซอร์ไพรส์อ๋อ นี่
Whipney?
โอ้อย่างเท่ โอ้โห เท่มากเลยค่ะโอเคน่ารักมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครให้เซอร์ไพรส์สิ โอเคแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเนี่ย กินได้ด้วยนะคะ เราเก็บไว้เซอร์ไพรส์ตอนเรา birthday ลูกๆเราไหม ก็เตรียมพบกับเฟอร์บี้นะคะในภารกิจใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอมี่ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะและเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะมาดูภารกิจใหม่ของเฟอร์บี้ค่ะยังไงนะคะขอกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอมี่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะสำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ